กันนะครับทุกผู้ชมครับเป็นที่ยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้แบนเกมที่ชื่อว่า Tropico 5 หรือ Tropico 5 ในประเทศไทย ด้วยเหตุผลเรื่องกระทบต่อความสงบเรียบร้อย เดิมทีเห็นว่าจะมีการเปิดตัวเกมที่ว่านี้เนี่ยนะครับ มีรายงานจาก Facebook ของ New Era Thailand ระบุถึงผลการตรวจพิจารณาเนื้อหาในเกมที่ชื่อว่า Tropico 5 จากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ของสพว.หรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรม กรรมการมีมติไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลว่าเนื้อหาของเกมบางส่วนอาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ ทำให้บริษัท New Era ไม่สามารถวางจำหน่ายเกม Tropico 5 บริษัทจึงขออภัยมาณที่นี้ ก็เรียกว่าคณะกรรมการของกระทรวง กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
วัฒนธรรม ค่ะ
มีมติให้ไม่อนุญาตนะครับกระทบต่อความสงบเรียบร้อย เนื้อหาโดยรวมเนี่ยพอจะบอกคร่าวๆได้ไหม
ลักษณะมันเหมือนเป็นการวางแผนเหมือนกับการเล่นการเมืองอะนะคะคนที่เล่นเนี่ยต้องสวมบทบาทเป็นประธานาธิบดีมีคำสั่งให้ไปสร้างเมืองใหม่ซึ่งอยู่บนเกาะร้างก็ต้องร่างรัฐธรรมนูญต้องบริหารประเทศต้องคอยส่งเครื่องบรรณาการต่างๆตามคำสั่งที่ได้รับในภารกิจต่างๆทีนี้พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะผู้เล่นจะสามารถประกาศให้เกาะกลายเป็นประเทศอิสระได้จากนั้นเกมเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงยุคสงครามโลกระหว่างการปกครองเกาะในเกมเนี่ยผู้เล่นจะสามารถเลือกว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งหรือจะควบคุมประเทศแบบเบ็ดเสร็จโดยไม่มีการเลือกตั้งก็ได้ทีนี้ในเกมถ้าหากว่าไม่จัดให้มีการเลือกตั้งมันก็อาจจะมีการก่อจราจลเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะถ้าไม่มีตำรวจหรือทหารมาคอยควบคุมที่พักประธานาธิบดีถูกยึดเกมก็จะจบลง
นี่ก็ประมาณนั้น
ค่ะ
ก็เป็นที่ยืนยันจากผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทนิวอีรานะครับว่ารับทราบเรื่องเมื่อ1 สิงหาที่ผ่านมาว่าทางการไม่อนุญาตให้จำหน่ายเกม Tropico 5 เพราะเนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งมานะครับว่าส่วนไหนอย่างไร คาดว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเกมที่เกี่ยวข้องกับการปกครอง ถึงแม้บริษัทจะมีสิทธิ์อุทธรณ์ใน15 วันแต่บริษัทนิวอีราตัดสินใจไม่อุทธรณ์นะครับไม่อุทธรณ์ก็ยึดตามคำสั่งนี้ก็คือจะไม่สามารถวางจำหน่ายเกมที่ว่านี้ในประเทศไทย 7:35 น.ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ